เพิ่มหน้าร้านออนไลน์ ขายง่ายได้เงินเร็ว แค่เปิดร้านใน Robinhood Shop วิธีสมัครใช้งาน Robinhood Shop สำหรับร้านค้าประเภทบุคคลธรรมดา ดาวน์โหลดแอป Robinhood Shop iOS เวอร์ชัน10.0.0 ขึ้นไป Android เวอร์ชัน6.0 ขึ้นไป เลือกบุคคลธรรมดา กดสมัครผ่าน SCB Easy หากไม่มีแอป SCB Easy ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store ล็อกอินเข้าใช้งาน SCB Easy App กรอกรหัส PIN 6 หลัก กดอนุญาตให้ Robinhood Shop เข้าถึงข้อมูล กดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการแอป Robinhood Shop เลือกผู้ให้บริการจัดส่ง กดตกลง กรอกข้อมูลเจ้าของร้าน อีเมล เพื่อใช้ล็อกอินแอป เลือกจำนวนสาขาและกดถัดไป อัปโหลดรูปเมนูอาหารจานเด็ดของร้าน ประเภทไฟล์ JPEG PNG ขนาด 640 x 640 พิกเซล ความละเอียดไม่เกิน 3 เมกะไบต์ รูปที่ใช้ต้องไม่เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์ โดยรูปบนหน้าจอจะมีขนาด 1 ต่อ 1 สำหรับหน้าโฮม ลูกค้าจะเห็นรูปร้านขนาด 4 ต่อ 3 เมื่อลูกค้ากดเข้าไปในร้านจะเห็นรูปขนาด 1 ต่อ 3 โดยระบบจะครอปรูปให้เห็นเฉพาะตรงกลาง จากนั้นกรอกชื่อร้าน เลือกประเภทร้านอาหาร เลือกสัญชาติอาหารอย่างน้อย1ประเภท เลือกประเภทอาหารอย่างน้อย1ประเภท กดถัดไป กรอกข้อมูลที่ตั้งร้าน ค้นหาและปักหมุดร้าน โดยเลือกหมุดบนแผนที่กดยืนยัน กรอกเบอร์โทรร้าน ระบุเวลาเปิด ปิดร้าน กดถัดไป เลือกบัญชีรับเงินและหักเงิน เฉพาะบัญชีออมทรัพย์หรือเดินสะพัดส่วนบุคคลเท่านั้น และกดถัดไป กดยอมรับเงื่อนไขการหักบัญชี กรอกรหัส OTP ที่ระบบส่งให้ทางมือถือ สมัครใช้งานสำเร็จ รอรับอีเมลแจ้ง password เข้าใช้งาน จากนั้นล็อกอินเข้าใช้งานครั้งแรก กรอก Username โดยใช้อีเมลที่ลงทะเบียนไว้ และ password ที่ได้รับทางอีเมล ตั้ง password ใหม่และกดตั้งรหัสผ่าน ตั้งรหัสใหม่สำเร็จ กดเข้าสู่ระบบ ล็อกอินแอปด้วยรหัสผ่านใหม่ กดถัดไป กดเมนู กดบวก เปิดการขาย กดสร้างรายการอาหาร อัปโหลดรูปเมนูอาหารประเภทไฟล์ JPEG PNG ขนาด 640 x 640 พิกเซล ความละเอียดไม่เกิน 3 เมกะไบต์ รูปที่ใช้ต้องไม่เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์ โดยรูปบนหน้าจอจะมีขนาด 1 ต่อ 1 และกรอกชื่ออาหาร ราคา กดสร้าง จากนั้นเตรียมรับออเดอร์ได้เลย ทริปดีๆ แค่เปิดแอปไว้ไม่ต้องออกจากระบบ ร้านค้าจะเห็นคำสั่งซื้อมาใหม่ ไม่พลาดทุกออเดอร์ Robinhood Shop พร้อมให้บริการในช่วงแรก เฉพาะเขตกรุงเทพและปริมณฑล โดยจะขยายพื้นที่ให้บริการต่อไปในอนาคต ร้านค้าสามารถตรวจสอบพื้นที่ให้บริการได้ในแอป หรือ www.robinhood.in.th เปิดร้านกับ Robinhood Shop ง่ายๆ พร้อมขายรัวๆ